สวัสดีค่ะจะออกมารายงานการใช้โปรแกรมเงินเดือน การพิมพ์รายงานต่างๆนะคะ เราจะพิมพ์รายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่เคยมีบัตรประกันสังคมมาแล้ว แบบสปส 1-03/1 นะคะ ให้เราไปที่ Search Menu ค่ะ เราจะเข้าที่ PS SO BEG นะคะ PSSO BEG นะคะ เรากด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส 1-03 นะคะ ให้เรามาที่ตั้งแต่วันที่ค่ะ คือตั้งแต่วันที่ 01/02/2558 นะคะ ถึงวันที่ 28/02/2558 นะคะ แล้วให้เรากดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกที่จอภาพแล้วกดปริ้นค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นหน้ารายการแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปสนะคะ 1-03 แล้วค่ะ ก็จะมีอยู่ 3 รายการนะคะ นางสาวงามจริงดีพร้อมและนายดีจริงแน่นอนค่ะ จากนั้นให้เรากด F10 บันทึกนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบขึ้นทะเบียนประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส 1-03 นะคะ แล้วก็ให้เรากด Cancel เพื่อออกค่ะ การบันทึกการใช้โปรแกรมเงินเดือนพิมพ์รายงานการรายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่เคยมีบัตรประกันสังคมมาแล้ว แบบสปส 1-03/1 เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณ